Millet Cosmetic Surgery สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่รอชมนะคะหัตถการนี้อยู่นะคะศัลยกรรมนะคะยกคิ้วนะคะหรือว่า Wonder Brow Lift นะคะ by Dr. Kook นะคะมาชมไลฟ์นี้ได้เลยนะวันนี้นะคะก็นี่เลยค่ะหลังทำเสร็จทันทีนะคะจะบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจเนาะว่าอยากทำรายการนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแนวแผลกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเช่นเคยเลยค่ะแนวแผลของคุณหมอกุ๊กของเรานะคะเนียนละเอียดกริบจริงๆนะคะคุณลูกค้าท่านนี้นะคะคุณปลานะคะเดินทางมาจากไหนนะคะ
ศรีสะเกษค่ะ
เดินทางมาจากศรีสะเกษนะคะเพื่อมาทำศัลยกรรมยกคิ้วนะคะหรือว่ารายการ Wonder Brow Lift นะคะกับคุณหมอกุ๊กที่ Millet Clinic ของเราเลยเนาะจะบอกว่าแบบ ตรงมาทำสิ่งนี้โดยเฉพาะนะคะคุณปาเป็นยังไงบ้างหลังแบบทำเสร็จทันที
ก็ประทับใจกับการเย็บของคุณหมอค่ะ
ประทับใจในฝีเย็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีช้ำไม่มีเขียวเลยหลังทำโอเคมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคือจะบอกว่าหลังทำเสร็จทันทีเนี่ยบวมช้ำน้อยมากนะคะแถมคุณหมอกู้ของเรามือเบาสุดๆเลยจริงไหมคะคุณปา
จริงค่ะ
แล้วพอคุณปาเห็นผลลัพธ์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคนะคะเพราะว่า ก็ทำมาก็มีความรู้สึกว่าเปลี่ยนค่ะ
หน้าเปลี่ยนไปเลยเนาะก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของด้านใดบ้างคะ
มีความรู้สึกว่าดวงตาไม่สดใสหน้าดุประมาณนี้ค่ะ
ดวงตาไม่สดใสหน้าดุนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
ใช่
before ของคุณปากันบ้างนะคะว่าปัญหาที่ดวงตาไม่สดใสนะคะหรือว่าหน้าดุเนี่ย เป็นยังไง
หมอบอกให้เอาผ้าเขียวออก
อ่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาผ้าเขียวออกนิดนึงนะทุกคนจะได้เห็นหน้าเต็มๆของคุณปานะคะขออนุญาตนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้คือหน้าเต็มของคุณปลานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบ before กันอีกครั้งเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะปัญหาของคุณปาคือคุณปาแจ้งว่า หน้าเดิมเนี่ยคือโครงคิ้วเนี่ยทำให้ตาดูดุนะคะคิ้วดุเนาะ
ใช่
ทำให้ดวงตาไม่สดใสนะคะแล้วก็คุณปลาเนี่ยมีตาสองชั้นอยู่แล้วแต่ว่าเป็นแบบหนังตาตกเนาะมันเลยทำให้แบบบดบังชั้นตาเดิมนะคะและช่องว่างระหว่างคิ้วกับตรงขอบตาเนี่ยก็คือแคบนะคะการทำศัลยกรรมยกคิ้วหรือว่า Wonder Brow Lift เนี่ยก็คือถือว่าตอบโจทย์เลยใช่ไหมคะคุณปา
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะนี่คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะจะบอกว่าสวยมากนะคะสดใสขึ้นมาเลยนะคะสวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งท่านด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดนี้ไม่ทันนะคะก็สามารถเข้ามาชมย้อนหลังได้เลยนะ นี่เลยจะบอกว่าฝีเย็บเนียนมากๆนะคะเนียนละเอียดกริบเลยแผลสวยจริงๆนะคะไม่ใช่ ไลฟ์ที่เราจะแบบนำแต่เคสสวยๆมาไลฟ์นะจริงๆไลฟ์สดแบบ อ่ะไม่ใช่จริงๆแล้วสวยทุกเคสนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณปาใจดีนะคะให้แอดมินได้แบบทำการไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมความสวยกัน
ใช่ประทับใจคุณหมอก็เลยแบบอยากให้แบบทุกคนได้เห็นว่าเป็นยังไงบ้าง
เนาะ
ใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดู before กันอีกครั้งนะคะเดี๋ยวจะให้เทียบระหว่าง ท่านั่งเนาะอันนี้คือให้ดูท่านอนไปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณปานะคะ นั่งนิดนึงเปลี่ยนเป็นท่านั่งนะคะอ่ะให้ดูอันนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวช่วยจับ นิดนึงนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือท่านั่งนะคะเมื่อกี้เราให้ดูท่านอนไปแล้วเนาะนี่คือท่านั่งนะคะเทียบกันชัดๆระหว่าง before นะคะแล้วก็ after นี่เลยค่ะดวงตาสดใสขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะถูกยกขึ้นด้วยนะคะทำให้ดวงตาเนี่ยดูเปิดขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ให้คุณปา แนะนำนะคะท่านที่กำลังตัดสินใจนิดนึงว่า คนที่กังวลหรือว่ามีปัญหาเดียวกันกับคุณปานะคะว่าแบบทำน่ากลัวไหมอะไรเงี้ยหรือว่ามีความกังวลอะไรตรงไหนไหมในระหว่างทำ
เออไม่น่ากลัวนะคะตอนฉีดยาชาก็เบามากทุกอย่างโอเคหมดเลยจริงๆอ่ะถ้าฉีดยาชาต้องมีความแบบ ยังไงอ่ะแต่คุณหมอฉีดเบาค่ะการเดินยาก็เบาทุกอย่างโอเคหมดเลยประทับใจหมดทุกอย่างค่ะ
โอ้โห ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆจากคุณปามากๆเลยนะคะให้คะแนนความสวยในวันนี้หน่อยว่าแบบเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีคะ
10เลยค่ะไม่มีลบเลย
โอ้โห เต็ม10ไม่มีลบเลยนะคะจะบอกว่าโอ้โหแบบประทับใจจริงๆเนาะคุณปานะคะพอเห็นฝีเย็บของคุณหมอแล้วจากที่เราดูแต่รีวิวใช่ไหมยังไม่เคยเห็นของจริงเลยพอเห็นของจริงวันนี้ก็คือประทับใจขั้นสุดเลยใช่ไหมคะ
คุณหมอใจเย็นในการเย็บมาก
ใช่ไหม
จริง
คือทั้งใจเย็นทั้งมือเบานะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ ปราณีทุกฝีเข็มเลยนะคะ ผลงานเลยออกมาสวยเป๊ะปังขนาดนี้เนาะ สวยมากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทาง Millet Clinic เนาะแล้วก็แอดมินนะคะขอบคุณคุณปามากๆเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยมาให้ทาง Millet Clinic แล้วก็คุณหมอกุ๊กนะคะได้ดูแลความสวยความมั่นใจในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะว่าหลังทำ ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะผลลัพธ์เนาะอันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ เดี๋ยวให้คุณปาเนี่ยอัปเดตนะคะมาช่องทางแชทนะคะให้กับแอดมินนะคะแอดมินจะได้แบบอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันว่าหลังทำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะยิ้มได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ